ข้อนี้นะครับเขาให้รูปมาครับ แล้วเขาถามว่าจากรูปสายยาว สายยางรดน้ำต้นไม้เนี่ย เขาหาว่า พี หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าดูรูปเนี่ยครับคือโจทย์อ่ะเขากำหนดให้จุดเนี่ยเป็นจุดที่หนึ่ง แล้วก็จุดเนี้ยเป็นจุดที่สองซึ่งแต่ละจุดก็จะต้องมีความดันเป็นของตัวเองใช่ป่ะครับคือ พี หนึ่ง คืออะไรที่เขาถามคือตรงนี้ อ่าแล้วก็ พี สอง แล้วก็พื้นที่หน้าตัดของจุดที่หนึ่งเนี่ยครับคือ สามจุดห้า ตารางเซนติเมตร พื้นที่หน้าตัดของท่อณจุดที่สองเนี่ยครับคือ ศูนย์จุดสองห้า ตารางเซนติเมตร และจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองเนี่ยสูงต่างกัน หนึ่งจุดห้า เมตร อ่า เขาบอกว่าจากรูปสายยางรดน้ำต้นไม้ จงหา พี หนึ่ง ถ้าเขากำหนดความดันบรรยากาศเป็น สิบกำลังห้า นิวตันต่อตารางเมตร ที่เขากำหนดความดันบรรยากาศขึ้นมาเนี่ยครับแสแสดงว่า มีความน่าจะเป็นที่จะต้องใช้ใช่ไหมให้ขีดเส้นใต้เอาเอาไว้ก่อน อ่า จากรูปครับ เราต้องการ พี หนึ่ง แต่ว่าทางที่จะไปถึงนั้นได้อะ เราต้องใช้หลักอะไรครับหลักของ แบร์นูลลี่ใช่ป่ะ เพราะว่าสมการของแบเพราะเพราะว่าสมการของแบร์นูลลี่เนี่ย มี ตัวแปรของความดันอยู่ในสมการ คือ พี หนึ่ง บวก rho g เอช หนึ่ง เท่ากับ บวกหนึ่งส่วนสอง rho v หนึ่งกำลังสอง เท่ากับ พี สอง บวก rho g เอช สอง บวกหนึ่งส่วนสอง rho v สองกำลังสอง ที่เราต้องใช้หลักของแบร์นูลลี่เนี่ยเพราะว่า มีการให้หา พี หนึ่ง ซึ่ง พี หนึ่ง เนี่ยครับ มีอยู่ในสมการแบร์นูลลี่ ขั้นต่อไปของเราก็คือ เราต้องกำหนดก่อนว่าเรารู้ตัวไหนแล้ว ถ้าเราให้ตัวเนี้ยครับถ้าถ้าเราให้ระดับข้างล่างเนี่ยเป็นระดับ อ้างอิงใช่ป่ะ จะจะพบว่า เอช สอง เนี่ยครับจะเป็น หนึ่งจุดห้า ใช่ไหม ส่วน เอช หนึ่ง เนี่ยจะเป็นศูนย์ อ่า ดังนั้นตัวแปรนี้มันไม่ใช่ปัญหาของเรา ส่วน วี หนึ่ง เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็น ห้าสิบ เซนติเมตรใช่ป่ะ ถ้าอย่างนั้นตัวแปรนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาของเรา แต่ปัญหาของเราคือ พี สอง กับหนึ่งส่วนสอง โร วี สอง กำลังสองอ่า ดังนั้นเราก็ต้องมาหา วี สอง ก่อนนะครับ หา วี สอง จากอะไร ข้างล่างเนี่ยครับเขาให้พื้นที่หน้าตัดมากับความเร็วมา ด้านบนนะครับเขาให้พื้นที่หน้าตัดมาอย่างเดียว อ่า ก็ทำแม่งทำแม่งแล้วใช่ป่ะ ว่ามันคือสมการ เอ หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง วี สอง หรือสมการอัตราการไหล ซึ่งต้องคงที่นั่นเอง อ่ะ เอ หนึ่ง คือ สามจุดห้า ตารางเซนติเมตร พี่ต้องทำให้เป็นเมตรป่ะครับ อ่า ไม่จำเป็นต้องทำให้เป็นเมตรก็ได้ เพราะว่า A ข้างนี้ก็ตัดกับ A ข้างนี้อยู่ดี ถ้าเราใช้หน่วยเป็นเซนติเมตรทั้งคู่ วี หนึ่ง เป็น ห้าสิบ เซนติเมตร เอ สอง เป็น ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ วี สอง อ่ะ อย่างนี้เราก็จะหา วี สอง ได้ใช่ไหมครับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ มันก็คือ หนึ่งส่วนสี่ เท่ากับ ย้ายสี่ขึ้นไปคูณครับ ได้ สองร้อย คูณด้วย สามจุดห้า ก็ได้ เจ็ดร้อย เท่ากับ วี สอง แต่ว่า วี สอง ที่ได้เนี่ย ต้องเขียนไว้ก่อน เดี๋ยวลืมว่าหน่วยของมันคือเซนติเมตรต่อวินาทีใช่ป่ะ อ่า ดังนั้น P ดังนั้นถ้าเรารู้ วี สอง แล้วครับ สมการนี้ ในส่วนของตัวแปรนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาของเราแล้วใช่ไหม อ่า งั้นปัญหาของเราต่อไปคือ พี สอง พี สอง ครับ จะเห็นได้ว่า ตรงณจุดเนี้ยคือจุดปลาย ปลายสายยาง ซึ่งจุดปลายสายยางเนี่ยครับ มันต่อกับบรรยากาศ ใช่ป่ะ ดังนั้นความดันของมันน่ะคือ พี สอง เนี่ย จึงเป็นความดันบรรยากาศ อ่า ตรงนี้สำคัญเพราะว่าโจทย์หลายๆโจทย์เนี่ยชอบเล่นตรงนี้ คือเขาไม่กำหนดความดันมาแต่เราต้องรู้เอง โอเคป่ะ ว่า พี สอง ต่อสู่อากาศ พี สอง ต่อสู่อากาศ ความดันของมันก็ต้องเป็นความดันบรรยากาศ อ่า ดังนั้น ในสม- ในสมการแบร์นูลี่ครับ เรารู้สมการนี้แล้ว เรารู้ส่วนนี้แล้ว เรารู้ส่วนนี้แล้ว เรารู้ส่วนนี้ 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 ก็หาส่วนนี้ได้แล้วใช่ไหมครับ อ่า ก็แทนค่าครับ จะหา พี หนึ่ง บวกด้วยโล โลเขากำหนดว่าให้เป็น อ่ะ เขาบอกว่าสายยางรดน้ำต้นไม้ มันก็คงต้องเป็นน้ำอะครับ ใช่ป่ะ ก็คือโลคือ หนึ่งพัน G คือ สิบ H คือ H คือเท่าไหร่ครับ ถ้าเราให้ระดับนี้เป็นระดับอ้างอิง แสดงว่า เอช หนึ่ง ต้องเป็น ศูนย์ ใช่ป่ะ บวกด้วยหนึ่งส่วนสองโลคือ หนึ่งพัน V คือ ห้าสิบ เซนติเมตร แต่ว่าถ้าเราเอาเข้าแบร์นูลี่เนี่ย ตัวแปรมันตัดกันไม่ได้ไง ดังนั้นเพื่อความชัวร์ต้องทำให้เป็นเมตร per sec ก่อน ห้าสิบ เซนติเมตรต่อวินาทีก็จะเป็น หนึ่งส่วนสอง เมตรต่อวินาทีใช่ป่ะ จับเท่ากับ พี สอง พี สอง คือ สิบกำลังห้า ใช่ป่ะ บวกโล โลคือ หนึ่งพัน G คือ สิบ H คือ หนึ่งจุดห้า บวกด้วย หนึ่งส่วนสอง โลคือ หนึ่งพัน V กำลังสอง V สองกำลังสอง V สองคืออะไรครับ V สองคือที่เราหาไว้เมื่อกี้ เจ็ดร้อย เซนติเมตรต่อวินาทีใช่ป่ะ แต่ก็ยังหาไม่ได้แบบนี้ ต้องเปลี่ยนให้เป็นเมตรต่อวินาทีก่อน เจ็ดร้อย เซนติเมตรต่อวินาทีก็เท่ากับ เจ็ด เมตรต่อวินาที อ่า ที่เหลือก็แค่การคิดเลขครับ จะหา พี หนึ่ง ครับ จะเห็นได้ว่าก้อนเนี้ย ก้อนเนี้ยมีศูนย์ ดังนั้นก็ได้ศูนย์ ส่วนก้อนเนี้ยคือ หนึ่งพัน หารแปด ใช่ป่ะครับ หนึ่งพัน หารแปด ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วนด้านนี้คือ สิบกำลังห้า บวกด้วย หนึ่งจุดห้า ไอตัวนี้ครับ คือ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบกำลังสี่ ใช่ป่ะ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า คูณ สิบกำลังห้า ส่วนในตัวนี้ครับคือ สิบ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า ใช่ป่ะครับ สี่สิบเก้า คูณ หนึ่งพัน ได้ สี่หมื่นเก้าพัน สี่หมื่นเก้าพัน หารสองครับ ก็ได้ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย อ่ะ ก็ง่ายแล้วครับ สิบกำลังห้าบวก ศูนย์จุดหนึ่งห้า ก็ได้ ก้อนนี้เป็น หนึ่งจุดหนึ่งห้า คูณ สิบกำลังห้า ใช่ไหมครับ หรือคิดอีกทีก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น หนึ่งแสนห้าหมื่น บวก สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ลบด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ คือคำตอบของ พี หนึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่น บวก สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ก็ได้ เอ่อ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันห้าร้อย ลบด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันต่อตารางเมตร อ่ะ ก็คือคำตอบ นะครับ จะเห็นได้ว่าข้อนี้ครับ ก็ ต้องใช้สมการของแบร์นูลี่ในการแก้ปัญหา อ่ะพอเรามาวิเคราะห์สมการของแบร์นูลี่เนี่ย ก็พบว่าตัวแปรที่เราอาจจะยังไม่รู้เนี่ยครับ มีอยู่สองตัว คือหนึ่งกับสอง ดังนั้นหน้าที่ของเราคือเราต้องหาตัวแปรเหล่านั้นก่อน หา วี สอง จากสมการอัตราการไหล แล้วก็หา พี สอง จากที่สายยางเนี่ยครับต่อสู่บรรยากาศ การที่สายยางต่อสู่บรรยากาศทำให้ ความดันของมันเนี่ยครับเป็นความดันบรรยากาศด้วย ซึ่งแก๊สเนี่ยเป็นแก๊สสำคัญ เราต้องรู้เอาไว้เลย ต้องจำต้องจำโอเคนะ ที่เหลือก็แค่การแทนค่า แล้วก็คิดเลขครับ ซึ่ง พี่ไม่ค่อยเน้นคิดเลขเท่าไหร่ เพราะว่า ฟิสิกส์เนี่ยจบแค่บรรทัดนี้ ที่เหลือเป็นคณิตศาสตร์ โอเคนะ อ่ะคำตอบของมันก็คือ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันต่อตารางเมตรครับ